สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านชิลทูชิคทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะเอจะมานำเสนอเสื้อรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะของทางร้านเรา นั่นก็คือรุ่นที่เอใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เสื้อเป็นผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสใส่แล้วนุ่มสบายตัวไม่ต้องกลัวว่าจะคันนะคะ คนผิวแพ้ง่ายใส่ได้ค่ะสำหรับทรงเสื้อจะเป็นทรงเข้ารูปและแขนยาว มีระบายเป็นรูปตัว วี ทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังเพิ่มความหรูหราความสวยงามด้วยกระดุมคล้ายมุกที่บริเวณทางด้านหน้าของตัวเสื้อ ตรงเอวค่ะเป็นเอวระบายช่วยพรางในเรื่องของสะโพกและหน้าท้องได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เรามีให้เลือกด้วยกันถึงสามสี สีแรกก็คือสีชมพูที่เอ๋ใส่อยู่นี้ สีที่สองสีขาว สีที่สามและสีทองนั่นเองค่ะ ทั้งสามสีนี้นะคะมีจำนวนจำกัดต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจต้องรีบสั่งจองมาจากทางร้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้หมดเร็วมากๆเลย สวยหรูดูแพงต้องชิลทูชิคค่ะ